บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ หลังจากที่เย่เฉินพูดเช่นนี้ทั้งสองคนก็เริ่มเหงื่อไหลลงมาที่คอแล้ว หม่ากุยกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากและถามอย่างไม่รู้ตัวว่า คุณเย่คุณ คุณมาที่เม็กซิโกเพียงคนเดียวเพื่อตรวจสอบเราเหรอ เย่เฉินถามเขากลับว่า ใครบอกคุณว่าฉันอยู่คนเดียว เมื่อทั้งสองได้ยินดังนั้น สีหน้าของพวกเขาก็ยิ่งประหม่ามากขึ้น ในเวลานี้เย่เชนชี้ไปที่ลังฮงจูนข้างๆเขาและพูดเบาๆว่า เราสองคนพี่น้องมาด้วยกันไม่ใช่หรือ หม่ากุ้ยตกตะลึงครู่หนึ่งจากนั้นทั้งคนก็ยืนตรงจุดนั้นและตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เย่เฉินไม่ได้กล่าวถึงกองทัพแดงของหลาง แต่เมื่อเขากล่าวถึงกองทัพแดงของหลาง หม่ากุ้ยก็รู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นไปอีก เพราะเขาได้รับข้อมูลของลังฮงจูนแล้วเขาสามารถสรุปได้ว่าลังฮงจูนถูกเก็บไว้ในความมืด อย่างไรก็ตามเย่เชนสามารถมากับเขาได้และเขายังคงพบเขาบนเครื่องบินซึ่งพิสูจน์ว่าเย่เชนได้คิดแผนของพวกเขาแล้วและรู้ว่าพวกเขากำลังจะโจมตีลังฮงจูนดังนั้นเขาจึงจงใจเข้าหาลังฮงจูน เคมที่นี่กับลังฮงจูน เมื่อคิดเช่นนี้เขาก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่งจากนั้นเขาก็เข้าใจว่าทำไมคนอื่นถึงพูดเสมอว่านักล่าระดับสูงมักจะปรากฏตัวในสายตาของเหยื่อตัวจริงในทางของเหยื่อ ดูเหมือนว่าเขาได้ต่อรองราคาครั้งใหญ่โดยเปล่าประโยชน์ แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้อื่น เรียกได้ว่าเป็นผลที่คนอื่นต้องการจริงๆมันทำให้เขานึกถึงวิธีที่ชาวแอฟริกันจับตัวต่อ ขั้นแรกพวกเขาจะนำเนื้อชิ้นหนึ่งมาเพื่อทำให้ตัวต่อโลภคิดว่าพบเหยื่อแล้วจึงนำมันไป แต่พวกเขาไม่รู้ว่านักล่าแขวนขนนกเบาๆไว้บนตัวเขาเองเมื่อเขากัดเนื้อ ด้วยวิธีนี้นักล่าจะตามขนนกไปหารังตัวต่อกำจัดพวกมันทีละตัวพวกเขาจะฆ่าตัวต่อที่โตเต็มวัยแล้วโยนดักแด้จากรังลงในหม้อเพื่อต้มและทอด กล่าวโดยสรุปเมื่อนักล่าตามล่าหารังหมายถึงการพลิกคว่ำของรังทั้งหมดเขาอดไม่ได้ที่จะถามมาเวนเย่ว่าคุณเย่คุณคุณต้องการรวมเราหรือไม่ เย่เฉินกล่าวอย่างแผ่วเบา จะรวมหรือไม่ก็ตามขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งและความจริงใจของคุณ ดังนั้นคุณควรโทรหาเจ้านายของคุณและขอให้เขามาคุยกับฉัน หม่ากุ้ยครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวด้วยความเคารพว่า คุณเย่รอสักครู่ผมจะขึ้นไปโทรหาเจ้านายของเรา มาเวนเย่พูดอย่างเย็นชาว่า คุณยังต้องการจะขึ้นไปหลังจากโทรศัพท์หรือไม่ เพียงแค่โทรมาที่นี่ หม่ากุ้ยรีบอธิบาย คุณเย่ไม่รู้สิมีตัวป้องกันสัญญาณอยู่ที่นี่และโทรศัพท์มือถือไม่สามารถโทรออกได้ ฉันจะขึ้นไปใช้โทรศัพท์บ้านโทรหาเจ้านายของเรา เย่เฉินโบกมืออย่างอ่อนโยนและกระตุ้น เร็วเข้ารีบกลับเร็วเข้า ตกลง หม่ากุ้ยบยักหน้าและขยิบตาให้อาเหลียงอย่างรวดเร็ว และทั้งสองก็รีบออกไปพร้อมกัน หลังจากถึงพื้นอาเหลียงก็อดไม่ได้ที่จะถามหม่ากุ้ยว่า ลุงหม่า นี่ เด็กคนนี้มีที่มาอย่างไร หม่ากุ้ยตบหน้าเขาและดุเขาอย่างโกรธจัดไม่ว่าภูมิหลังของเขาจะเป็นอย่างไร คุณพาเขากลับมา ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนดีมันจะแปลกถ้าเจ้านายไม่ฆ่าคุณ ท่านยกโทษให้ข้าพเจ้าไม่ได้หรอกลุงหม่า อาเหลียงพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ข้าพเจ้าแจ้งความแก่ท่านในตอนนั้น แล้วท่านก็ตกลงท่านจะโยนความผิดให้ข้าพเจ้าในเวลานี้ได้อย่างไร หม่ากุ้ยพูดอย่างเย็นชา คุณไม่จำเป็นต้องบอกฉันเรื่องไร้สาระตอนนี้ งานเร่งด่วนที่สุดตอนนี้คือรายงานสถานการณ์ให้เจ้านายอย่างรวดเร็ว อาหลิงรีบถามอีกครั้ง ลุงหม่าเจ้าคิดว่าเด็กคนนี้เจ๋งจริงหรือ ไพ่ของเขาเป็นของจริงหรือ ทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หม่ากุ้ยพูดอย่างจริงจัง ต้องเป็นเรื่องจริงสิ่งนั้นไม่รู้สึกเหมือนเป็นสิ่งที่สามารถเลียนแบบได้ และเด็กคนนี้รู้รายละเอียดของเรา และเข้าใจถึงการเคลื่อนไหวของเรา เขาต้องสอบสวนเราแล้วสถานการณ์ อาเหลียงถามอย่างประหม่า เขาเป็นเศษไม้ไม่ได้เหรอ ฉันทำไม่ได้ หม่ากุ้ยโบกมือของเขา เถียวจื่อเล่นกลแบบนี้ได้ยังไง เด็กคนนี้ดูเหมือนเขาต้องฝ่าคลื่นลมแรงมามาก พวกเรามีกันมากมายและมีปืนมากมาย แต่เขาไม่ได้แพ้เลยและถึงกับทำให้ฉันกลัวจนโยกขาคุณคิดว่านี่เป็นคุณสมบัติทางจิตวิทยาที่ เชลซีสามารถทำได้หรือไม่ เมื่อพูดอย่างนั้นหมากุ้ยมองไปรอบๆและพูดว่า ตอนนี้ฉันสงสัยจริงๆว่าชายร่างเล็กคนนี้แอบมาล้อมเรา แต่เรามองไม่เห็นมัน อาเหลียงรู้สึกประหม่ามากขึ้นเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขามองไปรอบๆแล้วพูดว่า ยังไงก็เถอะลุงหม่านายเห็นไหมว่าเขาผูกเนคไทได้ยังไง ฉันไม่เห็นเลย อะไรนะแข็งแกร่งแม้แต่วัวก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ใช่ไหม มากุยพูดอย่างเฉยเมยว่า ฉันก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามคนคนนี้รวยมากมั่นใจอย่างยิ่งและกล้าหาญอย่างยิ่งภูมิหลังของเขาไม่ธรรมดาแน่นอน มันไม่ใช่สิ่งที่คุณและฉันสามารถจ่ายได้แน่นอน บางที เขาต้องการที่จะรวมจริงๆทั้งหมด เครซี่ฮัวเรส ถ้าเป็นเช่นนั้นอาจเป็นโอกาสที่ดี อัญญประกาศคู่ หลังจากพูดแล้วหมากุ้ยก็พูดอีกครั้งว่า ถึงเขาจะแย่จริงๆเราก็ไม่อยากแตะต้องเขาให้เจ้านายมาตัดสินใจด้วยตัวเอง มันสมเหตุสมผลแล้ว อาเหลียงปาดเหงื่อและพูดว่า ให้เจ้านายเป็นคนตัดสินใจนี่มันแปลกจริงๆครอบครัวที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังเมยุเซินคือกลุ่มอาชญากรที่เรียกว่า เครซี่ฮัวเรส ซึ่งตั้งมั่นในภาคเหนือของเม็กซิโก เหตุผลที่ตั้งชื่อโรงเรียนมัธยมต้นที่สองเช่นนี้ก็เพราะว่าหัวหน้ากลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้ชื่อฮัวเรส ต่างจากคนจีนที่มีนิสัยขี้น้อยใจและเก็บตัว ชาวตะวันตกมักชอบใส่ชื่อในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินโบอิ้งหรือเครื่องดูดฝุ่นไดสันทุกคนใช้ชื่อผู้ก่อตั้งเอง แม้แต่แบรนด์เสื้อผ้าที่ก่อตั้งโดยเกย์สองคนก็ยังต้องเพิ่มชื่อทั้งสอง ในหัวเกียร์สิ่งนี้หายากแต่ทางตะวันตกแทบทุกที่ดังนั้นแม้แต่กลุ่มอาชญากรก็ยังต้องใช้ชื่อหัวหน้าเป็นชื่อทั้งกลุ่ม และกลุ่มอาชญากรชาวเม็กซิกันกลุ่มนี้ที่ชื่อ เครซี่ฮัวเรส มหาอำนาจในเม็กซิโกไม่ได้อยู่ในห้าอันดับแรกด้วยซ้ำ แต่ความชั่วร้ายที่พวกเขาได้ทำนั้นไม่น้อยไปกว่ากลุ่มอาชญากรอื่นๆในเม็กซิโก กลุ่มนี้ทำสิ่งชั่วร้ายเกือบทั้งหมดเพื่อที่จะทำเงินให้ได้มากที่สุด การผลิตการลักลอบนำเข้าและการขายของเถื่อนเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น การลักพาตัวการกรรโชก และการลอบสังหารก็เป็นขอบเขตธุรกิจของพวกเขาเช่นกัน การขายอวัยวะของมนุษย์เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในกลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้ ยิ่งกว่านั้นที่ร้ายไปกว่านั้นคือกลุ่มอาชญากรกลุ่มนี้ไม่ได้ขายแค่อวัยวะเพื่อผลกำไร พวกเขาหลอกคนล่างที่ดิ้นรนเอาตัวรอดจากสหรัฐและแคนาดา พวกเขาพยายามหลอกล่อให้เม็กซิโกถึงที่สุดนำอวัยวะของพวกเขา และสุดท้ายทำลายศพเนื่องจากมีกลุ่มอาชญากรจำนวนมากเกินไปในเม็กซิโกและมีการฆาตกรรมมากเกินไป ตำรวจในประเทศหรือตำรวจในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาไม่สามารถทำอะไรกับพวกเขาได้ เป็นผลให้ธุรกิจขายอวัยวะของพวกเขาเกือบจะกลายเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำและให้ผลตอบแทนสูงโดยไม่มีทุน พวกเขาทำธุรกิจแบบนี้มาหลายปีแล้ว และในแต่ละปีก็เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และพวกเขาก็ทำมาหลายปีแล้วโดยไม่มีปัญหาอะไร ในเวลานี้ตัวฮูเรสเองก็กำลังกอดแฟนสาวชาวเม็กซิกันสุดฮอตของเขาและสนุกสนานที่คาสิโนใต้ดินในเอนเซนาดา เขาโชคดีในคืนนี้และเขาฆ่าควอเต้ในคาสิโนชนะเงินรางวัลเต็ม สองแสน ดอลลาร์ เมื่อเขากำลังมีช่วงเวลาที่ดีหมากกุ้ยผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาก็โทรมา เขากำลังจะเปิดไพ่ในเวลานี้มองดูมือถือที่กำลังดังอยู่บนโต๊ะพนัน เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย จึงรับโทรศัพท์ถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า โทรมาทำไม ช้าไปหรือเปล่าไม่รู้สิ ว่ากำลังพนันเงินอยู่ อัญญประกาศคู่หมากกุ้ยรีบพูด เจ้านายห้องผ่าตัดมีบางอย่างผิดปกติและมีชายร่างใหญ่มาที่ประตู